หารายได้เสริมอะไรดีนะคะในช่วงนี้คุณรู้ไหมตอนนี้เนี่ยมีหลายคนมากที่แบบอยากหารายได้เสริมใช่ไหมนี่หน่อยบอกเลยนะว่าก่อนที่คุณจะไปลงทุนอะไรเนี่ยบางคนพอคิดจะหารายได้เสริมมันคิดว่าเฮ้ยทำแบรนด์ดีไหมผลิตนั่นดีไหมผลิตนี่ดีไหมนิดหน่อยบอกเลยนะว่าคุณใจเย็นๆก่อนที่คุณจะคิดว่าไปผลิตคนส่วนใหญ่นะจะต้องคิดว่าผลิตมาก่อนแล้วค่อยมาหาวิธีว่าจะขายมันยังไงดีนั่นเป็นความคิดที่ผิดผิดมากๆเลยวิธีการนะคุณต้องทำการตลาดให้เป็นก่อนรู้ภาพรวมว่าธุรกิจเนี่ยมันจะขายได้ยังไงวันนี้หน่อยให้2เทคนิคง่ายๆนะวันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะขายใครแล้วคุณจะขายช่องทางไหนเอาแค่2อย่างเนี้ยคุณก็ต้องเรียนรู้ในแบบที่ไม่ใช่ไปนั่งผลิตก่อนนะไม่ใช่ไปเหนื่อยกับการผลิตแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาขายมันยังไงแล้วของก็มากองเต็มบ้านนั่นเป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอและลูกศิษย์ส่วนใหญ่ของนิดหน่อยที่มา private coaching หรือมาเรียนรอบสดปัญหาเดียวกันเลยก็คือผลิตมาแล้วไม่รู้จะขายยังไงคราวนี้สมองมันไม่สร้างสรรค์แล้วอ่ะมันคิดไม่ออกแต่จริงๆแล้วการขายการตลาดมันคือความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นนะนิดหน่อยแนะนำก่อนที่ใครเริ่มจะผลิตสินค้าคุณต้องทำการตลาดให้เป็นก่อนง่ายที่สุดนะไปลงเรียนขายของออนไลน์ของนิดหน่อยหรือบางคนบอกโอ้ยยังไม่พร้อมเลยคุณดูคลิปฟรีของนิดหน่อยคอร์สฟรีก็มีคลิปฟรีก็มีเดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างบนไปเรียนกันไม่ใช่บางคนเข้าไปแล้วก็ไม่เรียนแต่ถ้าใครที่แบบอยากหาความรู้แล้วบางคนนะลงทุนได้กับทุกเรื่องยกเว้นการหาความรู้มีลูกศิษย์นิดหน่อยเยอะมากในคอร์สขายของออนไลน์ที่มาขอบคุณแล้วบอกว่าถ้าไม่ได้เรียนก่อนนะไม่งั้นต้องเสียตังค์ไปเป็นล้านเพื่อไปลงทุนนู่นนี่นั่นโดยที่ไม่รู้ว่าจะขายอะไรพอในคอร์สขายของออนไลน์เนี่ยนิดหน่อยจะสอนภาพรวมทั้งหมดเลยที่ให้เห็นว่าคุณต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์วันนี้คุณขายออฟไลน์ไม่รุ่งแน่นอนนิดหน่อยบอกก่อนคุณก็รู้อยู่แก่ใจเพราะฉะนั้นเริ่มจากออนไลน์ก่อนเริ่มจากต้นทุนที่มันน้อยที่สุดก่อนมีตัวอย่างธุรกิจมากกว่า30ธุรกิจสอนตั้งแต่เริ่มต้นเป็นมหากาพย์ขายของออนไลน์เลยสอนครบทุกแพลตฟอร์มสอนตั้งแต่ mindset วิธีการวิธีทำไปจนหลักการของธุรกิจและการตลาดที่มันใช้ได้ในสมัยนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคอร์สใหญ่นะคุณจะประหยัดเวลาชีวิตไปมากไม่ต้องมานั่งเหนื่อยกับการที่ผลิตแล้วไม่รู้จะทำยังไงเงินก็จมไปแล้วเพราะฉะนั้นคอร์สขายของออนไลน์นะคะจาก 19,900 บาทคลิปนี้พิเศษเหลือ 13,900 บาทหรือตอนนี้นี่เนี่ยจะเปิดรับ Pre-order หนังสือเป็นหนังสือขายของออนไลน์ในหนังสือมี QR code สามารถที่จะสแกนแล้วดูต่อได้ด้วยต้องบอกก่อนว่าหนังสือเนี่ยมันทำนานกว่าเพราะฉะนั้นราคานี้ Pre-order เดือนสิงหาหนังสือเล่มนี้ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วคุณจองตั้งแต่ตอนนี้ด้วยความที่คุณเชื่อใจนิดหน่อยนิดหน่อยให้ราคาพิเศษสำหรับใครที่สั่งจองตอนนี้นะคะเหลือ 1,500 บาทจาก 3,900 นะเหลือ 1,500 บาทได้เล่มจริงไปเลยแล้วได้อีบุ๊กด้วยแต่ถ้าใครที่โอ้ไม่ไหววันนี้ Pre-order e-book ขายของออนไลน์รับเดือนสิงหาเหมือนกันราคา999 บาทแบบถูกมากๆทำไมถึงให้ราคานี้เพราะมันเป็นราคา Pre-order ใช่ไหมแล้วก็คุณต้องรอนิดหน่อยให้ค่าการตลาดคุณก็คือความเชื่อใจของคุณถ้าถึงตอนนั้นแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าราคานิดหน่อยขึ้นแน่นอนหนังสือจะ 3,900 นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสำหรับคนที่ลงคอร์สเนี่ยก็ได้อีบุ๊กฟรีอยู่แล้วสามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้ทักได้ที่ LINE แอดครูนิดหน่อยนะ @krunizznoi สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ